เตอร์คนใหม่ล่าสุดของ D-Cash ใหม่ดาวิกาโฮเน่ครับ ทุกคนครับส่งเสียงดังๆอีกครั้งให้กับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดจาก D-Cash ใหม่ดาวิกาโฮเน่ สวยสง่างามเหลือเกิน ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ช็อตนี้ล่ะ ช็อตนี้ล่ะที่สื่อมวลชนรอคอย พี่แจ๊กกะรีนถึงกับมาด้วยตัวเองเลยนะฮะมาเอาช็อตนี้นะฮะ โอเคปรบมือให้น้องใหม่อีกครั้งครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีอีกรอบค่ะพี่นุ้ย
สงสัย พี่จะทำงานต่อไม่ได้แล้ว
ทำไมอะคะ
มองสคริปต์ไม่เห็นแล้ว
น่าไม่มีอะไรเลยพี่
โอ้ ย มันแยงตา
พี่อวดอ่ะ
มันแยงตาไม่มันแยงตาพี่
ใช่ใช่
มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนี่แหละอยากจะเห็นกับตาจริงๆแบบนี้
อย่างนั้นหนูซ่อนดีกว่าจะได้ไม่เสีย
ไม่ต้องซ่อน
ซ่อนละไม่ซ่อนค่ะ
มาขนาดนี้แล้วโชว์เต็มที่ไปเลยนะฮะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยให้ทักทายทั้งแฟนๆของคุณและสื่อมวลชนที่มาในวันนี้อย่างมากมายฮะ
โอ้ยก็ เขาค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแฟนคลับของใหม่ด้วยวันนี้มากันหนาแน่นมากๆมีป้ายไฟด้วยนะคะ
ปรบมือปรบมือ กรี๊ดมากรี๊ดมา
ก็สวัสดีทุกท่านพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะแบบมากันเต็มที่โอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวถอดให้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะที่เวสเกตด้วยใหม่ก็ไม่ได้มาที่นี่สักพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ที่นี่คนหนาแน่นแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะคะ
ครับแฟนๆดีใจเช่นกันใช่ไหมฮะทุกคนดีใจเหมือนกันทุกคนเลยมาเพื่
สุดยอดมาก
อช็อตเดียวเลยก็คือ
เพื่อมาเจอหนู
แหวนข้างซ้าย ผมเหรออ๋อผม
ผมสวยค่ะวันนี้ต้องมาถ่ายผมเพราะว่าดีแคชเขาทำสีผมให้ใหม่สวยมาก
ใช่สวยจริงสวยไหมฮะ สวยมากนะครับดูสง่ามากกว่านี้
นี่ไม่ได้จ่ายตังค์ให้ชมนะมาจากใจ
จากใจเลยใช่ไหมฮะทุก วันนี้
อุ๊ยมาคนเดียวเหรอคะ ออกมากับแฟน
อุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ย ยัง